ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้คุ้มในความหมายของคุณคืออะไร ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้ลองสิ่งใหม่ แล้ววันหนึ่ง ถ้าคุณรู้ว่าทั้งหมดที่คิดมามันไม่ใช่ คุณพร้อมไหมจะสู้เพื่อตัวเองและคนเหล่านี้ ผมตัดสินใจให้ชีวิตวัยรุ่นของผมหายไป ผมต้องอยู่กับการทำโทษ แต่มันทำให้ผมรู้ว่าผมผิดพลาดอะไรไป ผมไม่ชอบอาหารที่ไร้รสชาติ แต่มันทำให้ผมรู้ว่าการทานข้าวกับครอบครัวมันอร่อยที่สุดแล้ว ผมเหงาเมื่อไม่ได้เจอกับคนที่ผมรัก แต่มันทำให้ผมรู้ว่าผมมีคนที่รอดูความสำเร็จของผมอยู่เสมอ ผมต้องอยู่กับระเบียบวินัยตลอดเวลา แต่มันทำให้ผมรู้ว่าผมทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ ผมต้องอดทนกับสิ่งที่ผมไม่พอใจ แต่มันทำให้ผมเข้าใจคำว่าหน้าที่ ผมต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ แต่มันทำให้ผมรู้ว่าเวลามันมีค่าแค่ไหน ผมต้องหาทางขวนขวายเรียนอยู่ตลอดเวลา แต่มันทำให้ผมรู้ว่าการเรียนไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียน ชีวิตวัยรุ่นที่หายไป แต่ผมกลับแลกมาได้ด้วยรอยยิ้มจากคนที่อยู่รอบตัว ชีวิตที่ไร้อิสระ แต่มาพร้อมกับความสำเร็จ มันคือความคุ้มค่าในชีวิตวัยรุ่นอย่างผม หลักสูตร รัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารงานตำรวจ และกระบวนการยุติธรรม หลักสูตรความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนา มหาวิทยาลัยทักษิณ ติวก่อนสอบตำรวจ เสริมทักษะภาษาอังกฤษ ฝึกร่างกาย เตรียมพร้อมสำหรับสอบภาคปฏิบัติ ร่วมผลักดันให้ทุกความฝันได้เป็นความจริง